بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสันติพระเมตตาความจำเริญความปราณีจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาประสบแด่พี่น้องที่ติดตามรายการบ้านนี้มีรักทุกๆท่านนะครับ วันนี้เรามาพูดคุยกันเรื่องของ เจ้าบ่าวเจ้าสาวหรือเรื่องของสามีภรรยา นะซึ่งเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว นะเมื่อผู้หญิงผู้ชายนะครับรักใคร่ชอบคอกันเนี่ย อิสลามมีทางออกพี่น้องครับก็คือให้ทำการนิกะห์ แต่งงานกัน และเป้าหมายของการแต่งงานหนึ่งในนั้นก็คือ ได้มีการ นะเขาเรียกว่าระบาย ชะฮวัตนะอารมณ์ความใคร่ นะครับที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ ให้มาพร้อมกับ สัญชาตญาณของความเป็นมนุษย์ นะ ความรู้สึกพวกนี้เนี่ยนะครับ พวกสัตว์สีเท้าสัตว์เดรัจฉานเนี่ยก็มี นะแต่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาปล่อยให้เป็นเป็นเรื่องธรรมชาติ นั่นหมายความว่าถ้าถึงในฤดูกาลที่ ติดสัตว์เนี่ยนะมันจะมีเดือนของมันนะนะ แมวเอยหมาเอยสุนัขเอยมันก็จะออกมานะถ้าเป็นช้างมันก็ตกมันนะครับ ก็จะได้ ถึงหน้านะถ้าเป็นสัตว์ที่มีการวางไข่ก็จะออกมาวางไข่ แต่มนุษย์ของเราเนี่ยพี่น้องครับ มีชะฮวัตอยู่ตลอดเวลานั่นแหละ ไม่มีฤดูกาลนะครับ ดังนั้น ในหลักการศาสนาเนี่ยเมื่อต้องการที่จะ ปลดปล่อยเรื่องพวกนี้เนี่ยศาสนาก็บอกว่าก็แต่งงานสิ เมื่อแต่งงานแล้วนะท่านจะมีการร่วมหลับนอนกันก็เป็นเรื่องปกติและที่สำคัญก็คือผลของการหลับนอนการร่วมประเวณีกันก็จะนำมาซึ่งวะลัดอัชชะรอียะห์ก็คือลูกที่ถูกต้องตามกฎหมายอิสลามไม่เป็นลูกซีนา พี่น้องผู้มีอีหม่านทั้งหลายครับ ในการร่วมหลับหลับนอนกันนั้นเนี่ย นะ เมื่อมีการ หลับนอนกันเนี่ยศาสนาก็จะบอกว่าชายชายหญิงคู่นั้นเนี่ยมี จุนุบ จุนุบเกิดขึ้นเนี่ยด้วยกับสองสาเหตุ หนึ่งการร่วมประเวณี แม้ว่าจะไม่มีแม้ว่าจะไม่ถึง จุดสุดยอดหรือมีม้ามอสุจิไหลออกมาก็ตาม ถ้ามีการสอดใส่เนี่ยก็ถือว่ามีจนาบะแล้ว อันที่สองก็คือการที่อสุจินั้นเคลื่อนออกมา ทั้งในการฝันหรือในการ ด้วยกับเจตนาหรือการ ช่วยตัวเองเนี่ยนะครับก็ถือว่ามีญะนาบะห์ทั้งสิ้นแต่ว่าการ ช่วยตัวเองเนี่ยนะถือศาสนานั้นถือว่าเป็นสิ่งที่ผิดนะครับ แต่ว่าก็มีญะนาบะห์ก็มีจุนุบ ปรากฏว่าพี่น้องคนแต่งงานกันใหม่ๆเนี่ยสมัยก่อนมันไม่ใช่ปัญหาหรอกมันมีบ่อ ใช่ไหมเวลาจะเนียดยกหะดัสทีนึงก็โดดลงตูม นะขึ้นมาก็เรียบร้อยแล้ว แต่สมัยนี้นี่พี่น้องนะมันไม่ได้มีบ่อ ก็ต้องเข้าห้องน้ำอาบนงอาบน้ำ ผู้ชายไม่เท่าไหร่พี่น้องเพราะอะไรครับเพราะผู้ชายเราเนี่ยเขาเรียกว่า มันไม่ต้องพิถีพิถันเยอะนะหมายความว่า ก็อาบน้ำปกตินะมาถึงมาถึงก็ผ้าขนหนูเช็ดหัวเสร็จแล้วแต่ผู้หญิงเนี่ยพี่น้องเชื่อไหมว่าบางคนเนี่ยหัวเน่านะเพราะว่าอะไรเพราะผมยาวเอยอะไรเอยกว่าจะเปียกว่าจะคุมฮิญาบเนี่ยเขาจะมีขั้นตอนรายละเอียด ดังนั้นอาบน้ำยกหะดัส นะ นะทุกคืนเลยนะคือทุกคืนไม่ใช่คืนคืนละครั้งเนี่ยบางทีหลายครั้งเนี่ย นะหัวค่ำรอบนึง เที่ยงคืนอีกรอบนึงพี่น้อง ก่อนจะซูโบอีกสักรอบนึงอาบน้ำยกหะดัสกันสามสองคนเนี่ยนะฮะผมว่าวันนั้นเตรียมบิลค่าน้ำไว้เลยแหละ นะและไม่สำคัญมาเผลอเป็นไงพี่น้องไข้ไข้จับด้วย ดังนั้นเนี่ยมันมีการปฏิบัติที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมทำเอาไว้แล้วก็เป็นซุนนะห์ด้วยแล้วก็ง่ายด้วย อันนี้ต้องสอนกันพี่น้องไม่จะเป็นเรื่องทะลึ่งอะไรนะ ประเด็นก็คือว่าคนคนหนึ่งที่ เขาเรียกว่าพอละหมาดอิชาเลวนะ อ่ามันก็เป็นเวลาที่ดีก็ ร่วมหลับนอนกับภรรยาอ่าเหนื่อยไหมเหนื่อยบางทีก็ต้องมีเหนื่อยกันบ้างเลย นะ พอนี้เนี่ยจะไปยกหะดัสเลยเนี่ยแหม เดี๋ยวเดี๋ยวมันก็จะเขาเรียกอะไรมันยังไม่เรียบร้อยอ่ะ อ่าบางคนเขาอาจจะมีเผื่อไว้ตอน อะไรนะก่อนซูโบอีกสักครั้งหนึ่ง นะภาษาไทยเนี่ยเขาบอกล้างหน้าไก่ผมก็ไม่รู้เป็นยังไงนะล้างหน้าไก่เนี่ย คืออาจจะมีหลายครั้งไม่ไม่ได้ผิดนะพี่น้องอันนี้อยู่ในหนังสือซอฮีฮ์บุคอรีเลย ท่านนบีเนี่ยนะครับไปหาภรรยา คืนเดียวพี่น้องไปหา หลายคนและอาบน้ำยกหะดัสกี่ครั้งครั้งเดียว นะและทุกคนเนี่ยที่ไปเนี่ยมีมีอะไรมีการจีมะมีการร่วมประเวณีหมดเลย เออแต่นบีไม่ได้อาบทุกห้องนะมาอาบคนเดียว แต่ท่านนบีจะอาบน้ำละหมาดพี่น้อง ดังนั้น ซุนนะห์ในการอาบน้ำละหมาดที่เป็นการส่งเสริมก็คือเมื่อมีญะนาบะห์ จากการร่วมประเวณีกับภรรยาเนี่ย และเราก็จะนอน นะเพราะว่าอะไร เพราะเราจะตะคีดหน่อยเดี๋ยวเราจะไปจะนาบะห์ช่วงไหนช่วงก่อนซูโบ หรือตอนหลังซูโบอ่าไม่ใช่หลังซูโบไม่ได้เดี๋ยต้องก่อนละหมาดซูโบคือถ้ายังไงอย่างช้าสุดเนี่ยก็คืออาบน้ำก่อนละหมาดซูโบเพราะว่าถ้าไม่อาบน้ำยกหะดัสละหมาดซูโบใช้ไม่ได้พี่น้องไปอาบน้ำละหมาดใช้ไม่ได้เนาะเพราะมีจะนาบะห์ต้องอาบน้ำยกหะดัส แต่ประเด็นว่าเราขี้เกียจจะไปอาบตอนนั้นพี่น้อง นะหรือ กิจยังไม่ยังไม่แล้วยังมีอีก ทำยังไงดีอ่ะ เอ่อท่านท่านหญิงไอชารอฎิยัลลอฮุอันฮาเนี่ยได้รายงานเอาไว้พี่น้องเป็นภรรยาท่านรอซูล กานันนบียุศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอิซาอารอดะอัยยะกุละ เอายะนามะตะวัดฎอ ปรากฏว่าท่านนบีนั้นเนี่ยเมื่อท่านนบีมีญะนาบะห์ ก็คือร่วมประเวณีกับภรรยา ท่านต้องการจะไปทานอาหารหรือนอนท่านจะอาบน้ำละหมาดก่อน ใช้ได้สองรายการเลยนะ บางคนพี่น้องเสียพลังงานเยอะก็อยากจะกินข้าวต้มมั่งบางคนก็อยากจะกินอะไร แซนด์วิชมั่งบางคนมีพิซซ่าอย่าพึ่งไป อย่าพึ่งไปอะไรอย่าพึ่งไปกินอาหารทำไงก่อน เดินเข้าห้องน้ำอาบน้ำละหมาดก่อน แล้วค่อยมาทานอาหารเดี๋ยวมีพลังงานเดี๋ยวมีคุยกันอีกยาวพี่น้อง นะหรือบางคนบอกอาจารย์ฉันไม่หิวแล้วอิ่มแล้วเมื่อกี้ อิ่มแล้วกินตั้งแต่หัวค่ำไปแล้วใช่ไหม แต่ว่าจะนอนไม่ไหวแล้วมันเพลีย แต่ยังไม่อาบน้ำยกฮะดัสนะไม่อาบน้ำยานาบะทำไงอาบน้ำละหมาดก่อนแล้วกลับมานอน ดีไหมเนี่ยดี ได้ได้ผลบุญด้วยนะพี่น้อง แล้วค่อยไปอาบอีกทีตอนไหนตอน ก่อนจะละหมาดซุโบฮ์ อีกรายงานหนึ่งท่านหญิงไอชาได้เล่าว่าอินนะ รอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแท้จริงท่านรอซูลนั้นอิซาอารอดะอัยยะนามะฮุวะจุนุบุน เมื่อท่านนบีเนี่ยจะนอนในขณะที่นบีมีจุนุบอยู่แปลว่าได้ร่วมประเวณีไปแล้วเนี่ยและจะนอนเนี่ย กอซาละฟัรจาฮูนบีจะไปล้างอวัยวะเพศ วะตะวัดดะ หลังจากนั้นก็อาบน้ำละหมาด อ่า วูดูอะฮูลิสซอลาติการอาบน้ำละหมาดของท่านนบีก็เหมือนกับน้ำละหมาดที่จะมาละหมาดนั่นแหละเป็นน้ำละหมาดเดียวกันวิธีการเหมือนกันแต่ไม่ได้ละหมาดละหมาดไม่ได้เพราะอะไรมียูนุบมีญะนาบะห์ละหมาดไม่ได้แต่อาบน้ำละหมาดเป็นสุนัตเพื่อจะให้ฮะดัสใหญ่เนี่ยมันเบาลงมาด้วยการอาบน้ำละหมาด แล้วพอจะละหมาดตอนซุโบฮ์ก็อาบน้ำยกหะดัสอีกครั้งหนึ่ง ท่านอบูซาอีดอัลคุดารีรอฎิยัลลอฮุอันฮุได้อธิบายคำพูดของนบีได้บอกว่าเมื่อคนหนึ่งคนใดในหมู่พวกท่านเนี่ยจะมาหาครอบครัวภรรยาของเขา อ่าเข้าใจนะมาหาภรรยาก็คือภรรยาก็คือคนในครอบครัวเนี่ย แต่บางทีครอบครัวใหญ่ใช่ไหมมีภรรยาคนที่หนึ่งคนที่สองคนที่สามคนที่สี่เอาว่ากันไป นะแต่ไม่อยากมีปัญหามีคนเดียวนะนะครับต่อจากนั้นก็ต้องการกลับไปมีเพศสัมพันธ์ใหม่ หลังจากที่ได้ทำโซดากอไปแล้วหนึ่งรอบ หรือมีเพศสัมพันธ์ไปแล้วเขาเรียกโซดากอก็ได้พี่น้องเพราะในหะดีษบอกโซดากอ แสดงว่าเป็นคนใจบุญโซดากอหลายครั้ง นะนบีบอกว่าไงอ่าท่านอบูซาอิดบอกว่าไงก็ไปอาบน้ำละหมาดก่อน นะแล้วค่อยกลับมาซอดาเกาะห์ใหม่ นะพอซอดาเกาะห์เสร็จแล้วอาบน้ำละหมาด นะ อันนี้พี่น้องเข้าใจนะซอดาเกาะห์ของผมเนี่ยคือการร่วมประเวณี นะครับ ดังนั้นใครไม่ให้ซอดาเกาะห์เลยเนี่ยปัญหาพี่น้องนะยังทำซอดาเกาะห์เยอะๆนะครับอันนี้คือการให้ความสุขกับภรรยา แต่ สามารถไปรวบในการอาบน้ำยกหะดัสทีเดียวได้แต่ก่อนตรงนั้นเนี่ยพี่น้องก่อนที่เราจะไปทานอาหารสุนนะนบีเนาะก่อนที่จะกลับมานอนที่นอนทำไงเข้าห้องน้ำล้างอวัยวะเพศก่อน นะครับ นะเพื่อความสะอาดด้วยเนาะแล้วอาบน้ำละหมาดยากไหมไม่ยาก เพราะสุนนะนบีให้อาบน้ำละหมาดก่อนนอนอยู่แล้ว เนี่ยนี่มาอาบอีกรอบนึงเพราะอะไรเพราะมีการหลับนอนนะครับนะและเสร็จแล้วพี่น้องเป็นไง เราก็มานอนแล้วตื่นมาอีกทีซุโบฮ์เป็นไงอาบน้ำยกหะดัส นะครับแล้วก็ละหมาดอ่าอันนี้ก็เป็นการเตือนนะพี่น้องใครที่แต่งงานใหม่ๆเนี่ยส่งคลิปนี้ไปด้วยนะจะได้รู้กันนะครับว่าอ๋อมันทำอย่างนี้ได้ค่าน้ำจะได้ไม่เยอะนะครับเอาฝากไว้ตรงนี้นะครับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์